สบายดีทุกคนเนาะมันี้ยินดีตอนทับทุกคนเนาะเข้าสุดส่องไปเลยวิธีการนะมันี้เราจะมาเห็ดกาบตังอ่านล้างหน้าเนะนี่แหละแบบนี้เนาะด้วยท่อ PVC ีเนาะเป็นท่อซีนิ้วหรือท่อลอยเนาะว่ามันใสแล้วมันด้อยเนาะมันด้อยหรือว่ามันมันเคยตกแต่งเนาะอันนี้เป็นนวอที่สองที่เราจะมาใส่เนาะเยาไปเบิ่งวิธีการเลยเนาะบอกเลยเนาะว่า อันข้าวก็ยังบ่ทันได้เคยเฮ็ดอันนี้จักเทื่อเนาะเดี๋ยวมาลองเฮ็ดไปนํากันเลยเนาะว่ามันจะใส่ได้บ่หรือบ่ได้เนาะอ่ะไปเบิ่งกันเลยนี่นะนี่นะคนเนาะเวลาใส่มันจะมันจะบบแเนาะเป็นเดี๋ยวนนมันแบบยามตกแตกเนาะเนาะ มันสิตกแต่งเนาวจะเันเข้าวีซีใหองเนะยวจะเอหองสั่นยจะใส่แมทแท ตอนนี้เราก็แทกมาเรียบร้อยเนาะประมาณเจ็ดสิบเซนเนาะสูงเนาะเราไปรัแทะแล้ตัดเลย ตอนนี้เราได้ทำการตัดต่อที่ียมะหอยนะะตอนนี้เราจะมาทดลองใส่กันว่ามันจะพอดีบนะ่เนาะ ตอนนี้ก็ใส่สำเร็จเป็นที่แฮมฮอยยนะนี่ครับใส่สำเร็จแล้วเนาะที่เหลือก็จะเป็นการทาสีเนะาะเดี๋ยวภาพมันก็่ค่อยแจ้งไปเนาะทาสีแล้วก็จะเรียบร้อยเนาะตอนนี้ต่อไปจะเป็นการทาสีเนาะ เดีราจะทาเป็นนทาเป็นสีเออ่สีอันนี้เนะาะเพราะว่าบูมีสีขาวแต่บได้มีสีขาวก็สีขาวแล้วนะเพราะว่าอ่างล้างหน้าเขาเป็นสีขาวเนะาะจะทาสีที่เท่าแต่เท่าเลยานั้ ถ้าเลี้ยงน้องหอก็นำมาตักแดดเนาะตักแดดไว้ให้มันแห้งแล้วก็จะไปใส่เลยน้องขั้นตอนสุดท้ายนี่ก็ได้ใส่ขาขาตั้งอ่างล้างหน้าเนาะไปเตรียมหอยเนะะาะก็ผลิตมาจากวัสดุเหลือใส่เนาะท่อพีพีซีก็เหลือจากการเฮ็ดท่อระบายน้ำเสียเนาะก็แก้ไขเท่าที่เราสามารถเฮ็ดได้เนาะ,นะเป็นวัสดุที่ว่าเหลือใส่ก็เอามาประดิษฐ์ได้เนาะ สีก็เป็นสีเหลือเนาะถ้าว่ามีสีขาวก็ทาสีขาวมันน่าจ,จะเข้ากันดีนะแต่เดี๋ยวนี้ทาเป็นสีเทาอ่กะก็เพว่าแก้ไขไปก่อนเนาะสีสีไม่เข้ากันแล้เนาะก็ใส่เป็นเจียม,มานะสำเร็จละนี่แน่นดีปันยังว่ามีขาตัง้งขาตั้งอ่างหลังหน้าเราตัวนี้เนาะผลิตด้วยทอ่อ PVC อ่ะเพืดดเ่ออนะไรบ้างอ่ะ อย่าลืมเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามซองไป็นได้วิธีการให้เนะจเนาะสำหรับคลิปนี้บายบาย